นะคะก็ เราเริ่มต้นเดือนแรกของ เดือนสุดท้ายของครึ่งปีแรกเอาใหม่เริ่มวันแรกของเดือนสุดท้ายของครึ่งปีแรกกันแล้วนะคะ
เออเออรายสัปดาห์
วันที่4มิถุนาค่ะ
ครับ
เดือนที่แล้วกับพี่เปี๊ยก ก็คุยกันเยอะแยะเลยอะเรื่อง Sell America พาดหัวข่าวเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนาะ
อืมเดือนนี้
ก็เลยจะถาม แล้วเงินไปที่ไหนล่ะ ในเมื่อเขา Sell America
เออ เขาเซลล์อยู่แล้วเพราะว่าดูจากค่าเงินเนี่ยแล้วเงินไม่กลับเข้าไปด้วย
เรามา ค่ะ นะคะแล้วก็สารพัดข่าวต่างๆของสหรัฐโน่นนี่ท่วมแถมขาดดุลก็เพิ่มขึ้นอีกแล้วก็ยังออกอะไรนะ Big Beautiful Bill ซึ่งก็ยิ่งเพิ่มการขาดดุลของเขาไปอีก
อืม
นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามานั่งแกะกันดีกว่าค่ะว่า Sell America แล้วเงินไปที่ไหน
เออ มันมีข่าวมันมีข้อมูลว่าอเมริกาจะชักดาบด้วยนะ
นั่นน่ะสิทีเนี้ยได้ฟังดร.ศุภวุฒิค่ะพี่เปี๊ยกเขาบอกว่าอเมริกาเขาไม่ชักดาบตรงๆนะเขาก็จะอาศัย
เออ
ทำให้ค่าเงินมันอ่อนค่าลงก็เรียกว่าพอ
อืมอืม
ทำให้เกิดเงินเฟ้อพอเงินเฟ้อค่าเงินเขาอ่อนค่าลงกลายเป็นเหมือน
อืม
haircut หนี้ไปในตัว เราผู้เป็นเจ้าหนี้อ่ะจะซวยตรงที่ว่าเราถือเงินเขาอยู่อยู่ดีมูลค่าเขามันลดลงไป
อืม อืมอืม
ก็ มันก็มีวิธีการชักดาบในแบบของเขาเนาะอันเนี้ยก็เลยทำให้
อืมอืม
นักลงทุนทั่วโลกที่เคยโถมเงินเข้าไปในสหรัฐอ่ะเรียกว่า all in สหรัฐเนี่ยเขาต้องเริ่มกลับมาถอยละแล้วก็ diversify มากขึ้นแล้ว
อืม
ทีนี้พี่เปียคะ เราคิดว่าถ้าเราเป็นผู้จัดการกองทุนขนาดใหญ่อ่ะ แล้วพี่เปียกถือหุ้นสหรัฐอยู่อ่ะแล้วหุ้นสหรัฐ
ครับ
market cap มันใหญ่มากๆอ่ะมันประมาณ 62ล้านล้านเหรียญสหรัฐ
ครับ
ถ้าพี่เปียกจะทริมออกมาไปเข้าที่อื่นๆน่ะ ก็เหนื่อยนะพี่เปียก อย่างตลาดหุ้นในทั้งตลาดเนี่ยมันแค่
อืม
0.5 trillion US ดอลลาร์ของเขา 62อ่ะ
อืม
อันนี้มันก็เป็นความยากของผู้จัดการกองทุนอีกว่าคุณจะไปหา liquidity ที่ไหนที่มันได้เท่าสหรัฐอ่ะเพราะถ้าเกิดคุณไปเข้าที่อื่นไซส์ใหญ่หน่อยคุณก็ทำให้ราคาเขามันขยับแรงอ่ะเนาะ
อืม
อันนี้มันก็เลยยังเป็นสิ่งที่หลายๆค่ายอะค่ะก็ยังบอกว่ายังไงอะก็คงยังต้องอยู่ในสหรัฐเพียงแต่ว่าให้กระจายเงินลงทุนออกไปที่อื่นๆมากขึ้น
อืม อืม
เนาะแต่เราคงจะบอกว่าเราอยากจะเปลี่ยนเลยเนี่ยวันนี้เราจะโอ้โห ออกจาก US ดอลลาร์ไปเข้าที่อื่นเลยก็ เอาว่าต้องใช้เวลาอีกหลายปีอะกว่าจะ ค่อยๆทยอยลดสัดส่วนลงไป
คือรายย่อยคงไม่มีปัญหาไอ้ตัวรายใหญ่ที่ออยบอกกองทุนใหญ่ๆก็คงนั่งเครียดอยู่ว่าจะไปไหน
ค่ะ นะคะเราก็เห็นมีแบ่งเงินมาบ้างแหละกระจายกระจายมานะคะเดี๋ยวเราไปไล่ดูกราฟก่อนว่าเงินไปที่ไหนบ้าง เมื่อกี้ตลาดหุ้นนะมาดูตลาดตราสารหนี้ที่ใหญ่กว่าตลาดหุ้นก็ไม่ต่างกันเลยค่ะพี่เปี๊ยก
อืม
เป็นสกุลตราสารหนี้ที่เป็นสกุล
อืม
US ดอลลาร์เนี่ยก็เท่าไหร่อ่ะ51ล้านล้านอ่ะ โอ้โหพี่เปี๊ยกจะไปเข้า
กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้
ตอนนี้
เกินครึ่งไหม
เกินก็ประมาณเกือบเกือบครึ่งหนึ่งเลยค่ะเกือบเกือบ
เกือบครึ่งเกือบครึ่งเกือบครึ่งไอ้นี่อันนี้อาจจะง่ายกว่าตลาดหุ้น
50% อืมค่ะ แต่ว่าพอไปดูอย่างเงี้ยเขาอยากจะไปเข้าอินเดียเนี่ยโอ้โหไซส์ก็จิ๋งนึงอย่างเงี้ยแล้วไทยแล้วนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยไม่อยู่ในภาพตรงนี้เลยนะคะ
อืม พยายามหาหน่อยสิเผื่อจะมี
<laughs> ค่ะ แต่เราอะพอเห็นการเคลื่อนไหวของเงินกันอยู่ ก็ตั้งแต่เดือนเมษาค่ะที่เขาเรียกว่าวันปลดแอกสหรัฐเนอะตั้งแต่ที่ทรัมป์เขาชูป้ายฟิวเจอร์บอร์ดแผ่นนั้นขึ้นมาเนี่ย
ครับ
นักลงทุนหลายๆคนหลายๆค่ายที่เป็น global investor เนี่ยก็เริ่มมีการลดสัดส่วนสินทรัพย์ที่เป็นสกุล US ดอลลาร์ไม่ว่าจะเป็นหุ้นเป็นบอนด์นะคะ ภาพเนี่ยเป็นภาพของบอนด์ค่ะจะเห็นว่าเส้นสีม่วงเนี่ยคือบอนด์ระยะยาวหรือว่าพันธบัตรระยะยาวของสหรัฐถูกขายลงมาตั้งแต่ช่วงประมาณเมษา แล้วเส้นสีฟ้าที่ขึ้นมาเนี่ยคือ emerging market bond ค่ะพี่เปี๊ยก
อืมอืม
แสดงว่ามันมีเม็ดเงินเนี่ยขาย US ดอลลาร์มาเข้า emerging market bond นะคะ
ครับ
ทีนี้มันมีข่าวค่ะพี่เปียกว่าตอนนี้มีเทรนด์ว่ากำลังจะเกิดการทำ carry trade ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยเราได้ยินคำว่า carry trade คือกู้เยนมาลงทุนใน US ดอลลาร์เนาะเยนดอกเบี้ย
ครับ
0% อ่ะ 1% US ดอลลาร์ให้อยู่ 4-5% อันนี้ก็คือ carry trade ก่อนหน้านี้
อืม
ตอนนี้มันมีเทรนด์
ใช่
carry trade ว่ากู้ US ดอลลาร์ไปลงใน emerging market bond เพราะว่า emerging market bond หลาย ๆ ที่ค่ะพี่เปี๊ยกอย่างบราซิลเนี่ย อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 10 2 digit เลยนะ หรือว่าอย่างอินเดียเนี่ย
อืมอืม
พันธบัตรของอินเดียเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6-7%หรือแม้กระทั่งอินโดนีเซียเนี่ย 6-7% นะคะเขาก็มองว่าถ้าเทรนด์ US ดอลลาร์มันอ่อนค่าเนี่ยเขากู้ US ดอลลาร์ มา
เอาไปปล่อยที่อื่น
แล้วก็เอามาลงทุนใน emerging market bond เนี่ย นอกจากได้ในส่วนของส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยแล้วอ่ะเขายังได้ในเรื่องของค่าเงินด้วย เพราะ US ดอลลาร์มันจะอ่อนค่านะคะ
อืม อืม
ก็ตอนนี้มันเกิดเทรนด์ตรงนี้ขึ้นมา ซึ่งสกุลเป้าหมายที่เขาเล็งๆกันอยู่เนี่ยก็จะเป็นสกุลเงินของที่ออยพูดเลยค่ะ ก็คือของอินเดีย สกุลเงินรูปี
ครับ
รูเปียของอินโดนีเซีย
อืม
แล้วก็ของบราซิลนะคะ
อืม
ไม่มีไทยเพราะว่าไทยแหมดอกเบี้ยเราก็น้อยเหลือเกิน อยู่แค่
สองกว่า
ประมาณ 2% เขาคงไม่กู้ฝั่งเขา มาลง 2%ของเราเนอะแต่ว่าถ้าเกิดประเทศที่เขาจะไปก็น่าจะเป็นพวกอินโด
ใช่
อินเดีย แล้วก็บราซิลค่ะ ตรงเนี้ยก็เริ่มเห็นเทรนด์นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในตลาดตราสารหนี้เนี่ย เม็ดเงินน่าจะมีการขยับออกจาก US ดอลลาร์แหละ ไปเข้า emerging market bond ตามประเทศที่ออยบอกไปนะคะ อันนี้เอามาให้ดูว่า
ครับ
year to date เนี่ย emerging market นะคะ ที่เป็นgovernment bond เนี่ย ขึ้นไปผลตอบแทนเนี่ยขึ้นไปประมาณ 7% กว่าเลยก็เรียกว่ามันคุ้มค่าแก่การที่จะทำ carry trade
อืม
ทีนี้กลับมาดูในฝั่งกองทุนกันบ้างค่ะเอาภาพกองทุนมาให้ดูค่ะ กองทุนที่ทำผลตอบแทนได้แถวล่างที่สุดเลยคือเส้นสีแดงนั่นคือพันธบัตรสหรัฐนะคะอันนี้ในช่วง1ปีย้อนหลังค่ะ ในขณะที่กองทุนพันธบัตรสหรัฐถูกเทขายค่ะกองทุน Emerging Market Bond นะคะของ Eastspring ค่ะชื่อ ESEBF เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมา กองทุนที่เป็น
อืม
Short Term Bond สกุลสิงคโปร์ดอลลาร์ก็ปรับตัวขึ้นมาค่ะมันแสดงให้เห็นเลยว่าเม็ดเงินมีการเคลื่อนย้ายจาก US ดอลลาร์เนี่ยมาเข้า Emerging Market Bond เข้า สิงคโปร์ดอลลาร์บอนด์นะคะส่วนพันธบัตรรัฐบาลไทยกับพี่เปี๊ยกจะเห็นว่ามันไม่ได้ขึ้นเท่าไหร่มันขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็พอมาดูช่วงที่ US ดอลลาร์ถูกขายเนี่ยมันขึ้นมาแบบน้อยๆอ่ะเมื่อเทียบกับ EM สกุลอื่นนะคะก็คงสอดคล้องแหละว่าดอกเบี้ยบ้านเรามันไม่ได้ดึงดูดขนาดนั้นนะคะ
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้มันขึ้นนะเดือนเมษาเนี่ยต่างชาติขนเข้ามาเยอะเลยอะแต่พฤษภาเนี่ยเริ่มเป็น net sell และไม่ได้เอาเข้ามา
เราควรจะย้ายไหม
ตอนเนี้ยของอันนี้คือภาพของตราสารหนี้ไทยก่อนนะ
อ่าอ่า
ข้อดีของตราสารหนี้คือของไทยคือมันก็ผันผวนน้อยอ่ะพี่เปียกออยพาไปดูของสิงคโปร์สิงคโปร์เนี่ยมันขึ้นมาแรงดีก็จริงแต่ว่ามันผันผวน
โอเค
ก็เยอะกว่านะ
อืม
ทีนี้กลับมาถ้ามีอยู่แล้วตราสารหนี้ไทยอ่ะเอาว่ามันก็เป็น
อืม
safe haven นะถือนิ่งๆค่อยๆไม่ได้มีอะไร
โอเคก็คือไม่มีอะไรถือได้
แต่ว่าก็ไม่ได้ขึ้นหวือหวาแล้วแหละ
อืมอืมอืม
นะคะ แต่ถ้าเกิดอยากย้ายไปก็ไปเน้นในกลุ่มที่เป็น emerging market หรือตัวนี้เป็นshort term เป็นเหมือน short term bond ของสิงคโปร์ดอลลาร์ค่ะพี่เปียกซึ่งสกุลสิงคโปร์ดอลลาร์มันก็โอเคอยู่นะคะแล้ว
ครับ
yield to maturity เนี่ยถือไปเนี่ยจนครบอายุเนี่ยได้ 3.77 ก็เยอะกว่าตราสารหนี้ไทยอ่ะที่ ตอนนี้น่าจะได้อยู่แค่ประมาณ1กว่า 2% แค่นั้นเอง
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะ มีพอชั่นของกองทุนตราสารหนี้ต่างประเทศออยว่าตัวนี้น่าสนใจคือตัว United Quality Income Fund ของ UOB นะคะชื่อกองทุน UQI-N ค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดจะอยู่ตราสารหนี้ไทยก็ได้แหละเอาว่ามันก็เป็นช่วงนี้อะไรที่มัน safe safe หน่อยนะคะไม่หวือหวามากนอนหลับกินอิ่มก็น่าถือ นะคะ
อืมโอเค
ส่วนพันธบัตรสหรัฐอันนี้เรา จะออยจะให้พี่เปี๊ยกดูกราฟกองแม่เขาด้วยอะว่าลงมาหนักๆขนาดนี้แล้วเนี่ยออยเห็นเริ่มมีแท่งเขียวขึ้นมา
อืม ครับ
เราควรที่จะ ซิ่งเข้าไปซะหน่อยไหมคะ
ไม่ค่อยมั่นใจคือมันอยู่ใต้เส้นเนี่ยมันเป็นขาลงอ่ะ แบบเนี้ยมีโอกาสจะกดลงไปถึงโลเลยนะ ประมาณ20 27เหรียญ
โลเดิมที่เขาเคยลงไปค่ะ
22อืม ไม่แนะนำ
ไม่ควรดีกว่า
อยู่ข้างบนดีกว่าอยู่ไทยไม่อยู่ไทยก็อยู่
ค่ะ
emerging market อะดีกว่า
สิงคโปร์ ค่ะ
สิงคโปร์ดีกว่า
นะคะก็จะเป็นก็อยู่ไทยแล้วเนี่ยแหละกองตราสารหนี้ไทยนะคะอันนี้ก็เป็นของสิงคโปร์ค่ะ
ครับ
UQI-N ค่ะ เมื่อกี้ฝั่งบอนด์เห็นแล้วเงินมีการเคลื่อนย้ายออกมานะคะไปดูฝั่งหุ้นบ้างค่ะฝั่งหุ้นเนี่ย กราฟแท่งที่มันขึ้นมาเยอะๆเนี่ยค่ะ มันเป็นตัว MSCI ex US เป็นกองทุนที่หุ้นโลกที่ไม่รวม US จะเห็นว่าเม็ดเงินลงทุนกับพี่เปี๊ยกมันไหลเข้าไปตั้งแต่ที่ทรัมป์ได้รับตำแหน่งประธานาธิบดีเลยนะคะแล้วก็ไหลเข้าไปหนักๆเนี่ยช่วงต้นปีที่ผ่านมา
อืม
เพราะฉะนั้นมันเกิด rest of the world เนอะเรียกว่าอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สหรัฐเม็ดเงินมันเริ่มเคลื่อนย้ายไปแล้วซึ่งก่อนหน้านี้เราอยู่ในยุคที่ต้องไปสหรัฐเพราะสหรัฐคือกินรวบทั้งหมดทุกธุรกิจแต่ตอนนี้มันกลับข้างกันแล้วนะคะมันเริ่มไปที่เหลือของโลกกันแล้ว
อืม อืม
แล้วก็เริ่มถึง EM ด้วยค่ะพี่เปียกมีหลายค่ายเนี่ยเอาoverweight ตัว emerging market กันมากขึ้นนะคะ JP Morgan overweight emerging market และโดยที่เขาให้คำแนะนำว่าอินเดียเนี่ยเป็นดาวเด่นที่สุดเลยนะคะ Bank of America ก็มองว่า
อืม อืม
emerging market เนี่ยจะเป็น next bull market ก็เป็นกระทิงตัวต่อไปนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาไล่ดูกราฟ emerging market ว่ามันตอบแบบนั้นหรือเปล่า
ครับ
ทีนี้ก่อนที่จะไปดูกราฟเนี่ยออยมี paper ของ UBS ค่ะ UBS เนี่ยเขาก็บอกแล้วว่ากระแส Sell America เนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นในระยะกลางถึงยาวเพียงแต่ในระยะสั้นเนี่ยเขาก็บอกเหมือนกันว่าจะมีที่ไหนที่รองรับเม็ดเงินมหาศาล ได้เท่ากับตลาดสหรัฐได้มันไม่มี นะคะ
ครับ
และที่สำคัญคือถ้ามามองในตลาดหุ้นนะคะพี่เปียกข้อมูลบริษัทgovernment ต่างๆเขาเรียกว่าธรรมาภิบาลเนาะรวมถึงการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยสหรัฐก็ยังดีที่สุดอะคือในอดีตที่ผ่านมามันพิสูจได้ว่า ข้อมูลโปร่งใสตลาดมีประสิทธิภาพมากกว่าตลาดอื่นๆเขาก็บอกว่าในระยะสั้นเนี่ยตลาดสหรัฐเนี่ยก็ยังน่าลงทุนนะคะเพียงแต่ว่าแค่ในระยะสั้นนะคือ 3-6 เดือนแค่นั้น นะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตัว เขาเรียกว่า earning EPS เนี่ยสหรัฐก็ยังทำได้ดีกว่าประเทศอื่นคือรัฐบาลเขาอะหนี้เยอะก็จริงนะแต่เอกชนเขาเก่งมากเอกชนยังสามารถทำผลประกอบการได้ดีแล้วยิ่งช่วงไตรมาส
ไม่ตก อืม อืม
2เนี่ยค่ะพี่เปียก
ครับ
ค่าเงิน US ดอลลาร์อ่อนค่า บริษัทที่มีรายได้จากต่างประเทศ มันจะทำให้รายได้เขาเพิ่มขึ้น เพราะเขา
10% 10%ง่ายๆเลยนะ10%ง่ายๆจากค่าเงินเลยนะ
เขาก็เลยมองว่าช่วงประมาณกรกฎาเนี่ยที่จะประกาศงบการเงินเนี่ยบริษัทที่มีรายได้จากต่างประเทศซึ่งแน่นอนคือบริษัทเทคทั้งนั้นน่าจะประกาศงบออกมาได้ดี มันก็จะยังช่วยหนุนตลาดหุ้นสหรัฐในระยะสั้นนะคะ
อืม
อันนี้ในมุมมองของ UBS แต่ UBS บอกว่าถ้าตลาดหุ้นสหรัฐขึ้นมารอบนี้ตอนประกาศงบ Q2 เนี่ยอยากให้ลดพอร์ตหุ้นสหรัฐลง
อืม
ไปกระจายเข้าที่อื่นบ้าง เพราะฉะนั้นดูโดยรวมแล้วเนี่ยระยะกลางถึงยาวเนี่ยเกือบทุกค่ายแนะนำให้ลดพอร์ตหุ้นสหรัฐ เพียงแต่ในระยะสั้นเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐน่าจะมีการปรับตัวขึ้นมาจากงบ Q2 นะคะ นี่เขาก็เลยเป็นที่มาว่าเขา overweight ตลาดหุ้นสหรัฐในที่เป็น tactical นะคะ ก็คือช่วงประมาณ 3-6 เดือน และก็ overweight emerging market ด้วย เพราะฉะนั้น emerging market เนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามีหลายค่ายที่ให้คำแนะนำ overweight นะคะ ส่วนสหรัฐเนี่ยก็จะมีค่าย UBS นะคะที่แนะนำในระยะสั้น
เขาขายยุโรปเนอะ เขาลดแหละเพราะนั้น
ขายยุโรปด้วยเขาบอกว่ายุโรปที่ขึ้นมาเนี่ยมัน price in กับเรื่องต่างๆไปหมดแล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่จะไปหนุนตลาดหุ้นยุโรปค่ะ
อืม ครับ
ทีนี้ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย ก่อนที่จะไปดู S&P 500 ค่ะพี่เปี๊ยกออยพามาดูตรงนี้ว่า จากวันที่ตลาดหุ้นสหรัฐตกลงไปอะค่ะประมาณช่วงต้นเดือนเมษาเนาะที่เป็นLiberation Day เนี่ยคนที่ lead ให้ตลาดหุ้นสหรัฐขึ้นมารอบนี้ค่ะไม่ใช่นักลงทุนสถาบันค่ะแต่เป็นนักลงทุนรายย่อยของสหรัฐค่ะ
อืมอืม
ไปดูภาพทางขวามือนะคะก็จะเห็นว่า Smart Money เนอะ Smart Money เนี่ยก็ได้แก่พวก Hedge Fund หรือว่าพวกนักลงทุนสถาบันเนี่ย ยังไม่ได้เข้าซื้อหุ้นสหรัฐนะคะรอบเนี่ย
อืม
คนที่เข้าซื้อหุ้นสหรัฐคือนักลงทุนรายย่อย แล้วเขาบอกว่าโอ้โหเรียกว่านักลงทุนรายย่อยเนี่ยเอาเงินเข้าไปกว่า50พันล้าน 50,000 ล้านเหรียญสหรัฐในช่วงที่ตลาดตกลงมาช่วงเดือนเมษาเนี่ยได้กำไรกันไปแล้ว 15% อารมณ์เหมือนกับว่ารายย่อยชนะแล้วนะรอบเนี้ย
อืม อืมอืม
lead ตลาดขึ้นมานะคะในขณะที่ Smart Money ยังไม่ได้เข้า แล้วข้อมูลจาก Bank of America ค่ะบอกว่านักลงทุนรายย่อยเนี่ยซื้อติดต่อกันเป็นสัปดาห์ที่ 22 ละ ยาวนานที่สุด ในช่วงที่เขาเก็บข้อมูลมา ไปดูค่ะพี่เปี๊ยก S&P 500 ที่ lead โดยนักลงทุนรายย่อยเนี่ยมันจะขึ้นได้อย่างแข็งแรงไหมคะรอบนี้
มันจะเป็น sideway ออยมันจะไม่น่าจะมี new high
แรงเขามันจะไม่เหมือนกับ Smart Money ที่เป็นสถาบัน
ใช่ใช่ใช่ถ้ากองทุนช่วยอันเนี้ยมีโอกาสลุ้นข้ามแต่ว่าข้อมูลที่เราได้มาก็คือ ยังไม่มาตรงนี้เขาก็ไม่กล้าเข้าหรอก smart money หรือกองเงินกองทุน
แต่เขายืนเหนือเส้นเพราะฉะนั้นพี่เปี๊ยกกำลังจะบอกว่าถ้าอยากจะเข้าก็ไม่น่าเข้าตอนนี้
ไม่น่าเข้า ก็ต้องรอให้รายย่อยเขาขายก่อนนะพี่ว่า smart money ถึงจะเข้า
ค่ะ จุดคนที่มีอยู่แล้ว พี่เปียกว่ามันจะน่าจะขึ้นไปทดสอบไฮเดิมได้ไหมคะ
ไม่ค่อยมั่นใจ
6 ต้น
ไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่ามันจะขึ้นไปได้ก็ต่อเมื่อมีเงินจากกองทุนหรืออะไรใหญ่ๆเข้าไปซื้อเท่านั้น
รายย่อยกำลังเราได้แค่นี้แหละ 50,000ล้านนี่ก็
ได้แค่นี้แหละได้แค่นี้ ได้แค่นี้แหละได้ เพราะฉะนั้นถ้ามีอยู่ก็อยากให้ขายมากกว่า เพราะเรายังไม่เห็นเงินขนาดใหญ่เข้ามา
ดูขึ้นไม่ได้มั่นคงเท่าไหร่
ใช่
ค่ะ ทีนี้ พอเป็นนักลงทุนรายย่อยเนาะเราก็ต้องไปหาหุ้นขนาดกลางลงมานิดนึงเพราะสไตล์นักลงทุนรายย่อยเนี่ยก็น่าจะชอบหุ้นที่ไม่ได้เป็นขนาด mega cap ขนาดนั้นนะคะ เราก็ไปดูกองนี้เลยค่ะ กองทุน Tisco T Next Gen นะคะ ซึ่งกองเนี้ยเขาลงทุนในกองแม่คือของคุณ Cathie Wood กอง ARK
ครับ
W ค่ะ ก็ต้องเห็นว่าพี่เปียคะ จากวัน Liberation Day เนี่ยที่มันตกลงมาเนี่ยขึ้นได้เร็วแล้วก็แรงมากเลย ดูแท่งเขียวเนี่ยขึ้นมาแบบต่อเนื่อง ไปดูกราฟกอง ARK W ค่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวแทนของ
ครับ
สินทรัพย์ที่นักลงทุนรายย่อยชอบลงทุนได้หรือเปล่า
น่าจะได้น่าจะได้
ดูขึ้นได้แรงกว่า S&P 500
ใช่ ก็แปลว่าเงินรายย่อยไม่ได้เล่นตัวใหญ่เล่นตัวขนาดกลาง
ค่ะ
ตัวนี้ก็มีหุ้นขนาดกลางค่อนข้างเยอะ
ใช่ค่ะ เขาใกล้จะเจาะ
อันนี้ส่วนว่าจะ
เดิม
คราวนี้ข้ามไม่ได้นี่พี่ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะเพราะว่าการข้ามตรงเนี้ย คือมันก็มาจอดแล้วล่ะรอให้ใครสักคนที่มีขนาดใหญ่เข้ามาดัน ส่วนตัวก็ ไม่มั่นใจเท่าไหร่ แล้วปกติเนี่ยเวลาเจอแนวต้านสำคัญแบบนี้พี่จะขายครึ่งหนึ่ง เพราะพี่จะไม่ลุ้นจะแค่ถือเงินไว้ ลุ้นแค่ครึ่งเดียว
เรามีกองนี้อยู่ในพอร์ต เดี๋ยวเราไปดูตอนจบกันว่าเราจะเอาออกไปยังไงกันบ้าง
ครับ
นะคะ
ครับ
โอเค ก็ ถ้าจะเล่นเก็งกำไรควรจะรอให้ทะลุไฮเดิมขึ้นไปก่อน
ใช่ใช่ใช่คือทะลุเสร็จมันจะย่ออยู่แล้วลักษณะถ้ารายย่อยเล่นนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นกองทุนเล่นเขาจะไม่ย่อให้เราซื้อ
ค่ะ
เขาจะไปเลย
เพราะฉะนั้นกองนี้มีอยู่แล้ววันนี้น่าขายออกไปครึ่งหนึ่งก่อน
ใช่ครับ
เขาไม่รู้ผ่านหรือเปล่าแต่
เพราะว่าทะลุยังไงก็มีย่ออยู่แล้วแต่เนาะแล้วย่อแล้วค่อยว่ากันอีกที
ค่ะ แล้วค่อยเข้าไปเล่น โอเค มาดูฝั่ง emerging market ที่หลายๆค่ายเชียร์กันค่ะ ก็ต้องเอากราฟนี้มาให้ดูค่ะ ว่า emerging market เนี่ยมันนอนนิ่งเป็นเส้นสีดำเนี่ยเหมือนนอนราบอยู่กับพื้นเนี่ยมาเป็นระยะเวลา 10 ปีแล้วค่ะพี่เปียก ในขณะที่ S&P 500 เนี่ยพุ่ง to the moon ไปแล้วนะคะ กราฟสีแดงเนี่ยคือ S&P 500 ถึงเวลาแล้วหรือยังที่ emerging market เนี่ยมันควรจะพุ่งนะคะ ซึ่ง JP Morgan เนี่ยก็ได้ให้เหตุผลอยู่ 3 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกก็คือ สงครามการค้าเนี่ยดูมีแนวโน้มคลี่คลายขึ้นนะคะเขาบอกว่า จุดที่เลวร้ายที่สุดอะ คือวัน Liberation Day ซึ่งผ่านไปแล้ว หลังจากเนี้ยมันไม่น่าจะมีอะไรเลวร้ายกว่านั้นแล้วนะคะ
อืม
อันที่2เนี่ย valuation ก็ถือว่าไม่แพง อันที่3เนี่ยก็มี engine growth อย่างตัว China Tech เนี่ยที่เขามองว่าตั้งแต่ DeepSeek เข้ามาเนี่ยมันก็น่าจะเป็นตัว growth engine ตัวใหม่ให้กับทางประเทศจีนแล้วก็ emerging market นะคะ ซึ่งเนี่ยถ้าเกิดเราดูจาก emerging market เนี่ย มันเริ่มแซงหน้า outperform S&P 500 แล้วในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีเลยเส้นสีดำคือ emerging market เส้นสีเขียวคือ S&P 500 ค่ะ ทีนี้โดยปกติอะค่ะพี่เปียก emerging market เนี่ยมันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นเนี่ยเราจะดู 2 สินทรัพย์ประกอบด้วยนะคะ สินทรัพย์ตัวแรกคือ US Dollar Index ถ้า US Dollar Index มีเทรนด์ที่จะอ่อนค่าลงเนี่ยแสดงว่าเงินมันจะไหลออกจากสหรัฐ และ emerging market มักจะได้ประโยชน์นะคะ 1 เราไปดู Dollar Index ก่อนว่ามีแนวโน้มอ่อนค่าหรือเปล่า 2 ราคาทองคำปกติ emerging market เนี่ยมักจะวิ่งสอดคล้องกับราคาทองคำถ้าราคาทองคำมีแนวโน้มขึ้น emerging market ก็มักจะขึ้นไปด้วยกัน นะคะ เดี๋ยวเราไปไล่ดูทั้ง2 indicator กัน ไปดู US dollar กันก่อนค่ะพี่เปียก US dollar แหมไม่อยากจะถามเลยเพราะมันดูอ่อนค่าไปเรื่อยๆ <laughs> ยังมีแนวโน้มอ่อนค่าอยู่ไหมคะ
ผมไม่ค่อยดีครับ ใช่ครับยังไม่ค่อยดีครับ แรง rebound กลับรอบที่แล้วก็ข้ามเส้นหลักๆไม่ได้ สองเส้นที่เป็นแนวต้านอย่างนี้ถือว่าอ่อนแรงครับ มีโอกาสสูงที่จะอ่อนค่าลงไปอีก
US ดอลลาร์ส่งผลUS ดอลลาร์ที่อ่อนค่าก็ส่งผลดีกับ emerging market เพราะฉะนั้น indicator ตัวนี้ดูสอดรับกับ
ใช่ครับ
emerging market นะคะ
ใช่
ไปดูตัว emerging market เลยแล้วกันกับพี่เปียก ตอนนี้กองทุนนะคะ
ครับ
ก็จะมีกองทุน Eastspring Emerging Market ค่ะ กองเนี้ยลงทุนเป็น passive fund เนาะ ตามดัชนีที่ชื่อ EEM เป็น passive fund นะคะ ลงไปดัชนี emerging market เลยทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นกราฟกองแม่ค่ะ ยืนเหนือเส้น แต่ยังไม่ได้พุ่งแรง
ใช่ มันขึ้นไป high แล้วออยเห็นไหมมันมี new high แล้ว
อ๋อค่ะ
กองนี้ซื้อได้ครับ
Emerging Market เดี๋ยวออยให้พี่เปียกเลือกระหว่าง Emerging Market แบบเหมารวมทุกประเทศที่เป็น Emerging Market หรือจะไปแค่เฉพาะอินเดีย
ครับ
ซึ่งเป็นดาวเด่นอย่างที่ JP Morgan บอกนะคะ
ได้ครับ
อันนี้เป็นอินเดียค่ะ ก็เรียกว่าหลังจาก Liberation Day เนี่ยเขาขยับขึ้นมาได้อย่างสวยเลย ซึ่งเดี๋ยวออยไปเทียบกองจีนให้ดูว่ากองจีนไม่ได้ขึ้นสวยแบบนี้นะคะ อันนี้เป็น Nifty 50 ค่ะพี่เปียก
ครับ
พี่เปียกเทียบ Nifty
Emerging Market กองแรกนั้นรวมจีนด้วยไหม
รวมจีนด้วยค่ะ
โอเค
ตัวนี้ Emerging Market แบบที่มีจีนด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้คือตัวหลักของเขาคือ EEM กับตัว
อืม
Nifty 50 คือตัวนี้
ครับ
กราฟเหมือนกันหรือว่ามีตัวไหนที่ดูดีกว่ากันคะ
เหมือนกันแต่เมื่อกี้สวยกว่า
Emerging Market
ใช่คือขึ้นเหมือนกันทั้งคู่แหละ แต่ตัว emerging market โดยรวมสวยกว่าตัวอินเดีย
เหมา Emerging Market โดยรวมโอเคก็คือกอง eSpring นะคะ ESEMEQ โอเคเพราะฉะนั้นถ้าอยากเข้าไปเข้า
ใช่ครับ ใช่
Emerging Market ดีกว่าแต่เดี๋ยวอ้อยพาไปไล่ดูจีนด้วยไล่ดูทั้งหมดก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปว่าตัวไหนน่าสนใจที่สุด
ครับ ได้ครับ
มาดูกองหุ้นจีน A share ค่ะพี่เปียกเนี่ย ตกลงไปช่วง ต้นเดือนเมษาเหมือนกันแต่เขาอ่ะยังไม่สามารถกลับขึ้นมายืนด้วยราคาก่อนต้นเมษาได้
ครับ
ภาพอย่างนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะพี่เปียกตัว CSI
มันบอกว่ามันเป็น sideway ไปข้างๆเรื่อยๆจนกว่าจะมี
เม็ดเงิน
smart money ก็ได้เราใช้คำว่า smart money แล้วกันนะเงินกองใหญ่ไหลจากอเมริกามาที่จีนเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นที่เดียวที่มันสภาพคล่องมันพอที่จะรองรับได้ ระดับหนึ่ง
ใช่
จีนทั้งจีนและอินเดียเลย
ค่ะ
แต่ตอนนี้
ใช่
paper ส่วนใหญ่จะชอบอินเดีย paper จีนเนี่ยยังไม่ค่อยออกมา
ค่ะ จีนถ้าเกิดว่าเราชอบมันจะเป็นจีนที่เป็นเทคโนโลยีนะคะ
มันก็เลยวิ่งทรงนี้ ครับ
ออยก็เลยพามาดูตัวกอง SCB Tech ค่ะที่ลงในหุ้นจีนกลุ่มเทคโนโลยีคือตัวกองแม่เนี่ยคือ CQQQ ค่ะพี่เปียก ดูจากกราฟแล้วก็ยังไม่น่าจะมีเงินเข้ามาไหมคะ
ไม่มีครับไม่มี กองนี้ยังแย่กว่ากองแรกด้วยซ้ำไปนะ
SCB ชา
ใช่
กลายเป็น
ใช่
หุ้นเทคก็ยังไม่ขึ้น A share กลับดีกว่า
ยังไม่ขึ้น ใช่ครับ
แสดงว่าตอนนี้ถ้า Emerging Market โดยรวมดีสุด อินเดียรองลงมาจีนยังไม่เห็นเงินเข้ามาต้องรอว่ามีเม็ดเงินที่เป็นจากพวก
ครับ ใช่
Smart Money เข้ามาก่อนมันถึงจะ
ครับ
ดันราคาหุ้นขึ้น
เราค่อยซื้อเพราะเรามีอยู่แล้ว
ใช่เรายังเก็บอยู่ค่ะ
อืม
มาดูทองคำค่ะพี่เปี๊ยกทองคำก็เป็นอีกหนึ่ง
ครับ
indicator นะคะที่จะบอกว่า emerging market เนี่ยจะไปหรือเปล่าเพราะมันมักจะเคลื่อนไหวในทิศทางที่สอดคล้องกัน
อืม
เป็นยังไงบ้างคะ
โดยรวมเนี่ยต้องบอกว่า เป็นขาขึ้นอยู่ในช่วงของการพักตัวต่อจากการพักตัวเนี่ยน่าจะขึ้นต่อได้ ยังไม่มีสัญญาณขาย
อย่างนี้เรียกว่าพักตัวให้เข้าแล้วหรือยังคะ
เป็นการพักตัวให้เข้าได้ในจังหวะที่ย่อแรงๆเนี่ยอย่างเมื่อประมาณสักสองอาทิตย์ก่อนที่เราเข้ากันนั่นแหละจังหวะนั้นดีมาก
อ๋อ โอเคค่ะ ก็รอวันไหนคือทองคำมันแกว่งอยู่แล้วแหละช่วงเนี้ยจังหวะไหนที่ลงมาแรงๆก็ทยอยเข้าไปเก็บ
ใช่ใช่ยังไม่มีไม่เสียหายเป็นแค่พักเพื่อที่จะไปต่อในความเห็นพี่นะเพราะว่า
ไปเล่น
ตัวนี้มันไม่ได้มันขึ้นอยู่กับเงินด้วยแล้วมันขึ้นอยู่กับภาวะเขาเรียกภูมิรัฐศาสตร์เนาะ
ความไม่แน่นอน
การต่อสู้กัน คือตอนนี้มันขยายวงมั่วไปหมดของเรายังมีเขมรอยู่เลยเนี่ย ยังมั่วๆอยู่เขมรมาได้ไงยังงงอยู่เลยเนี่ย
เราก็เกาะเทรนกับเขาไปด้วย
คือมันเป็น
<chuckles>
คือมันเป็นการเมืองลักษณะที่ เศรษฐกิจมีปัญหาแก้ไม่ได้ก็มาทะเลาะกันเพื่อเบี่ยงเบนหรือไม่ก็เพื่อให้มันเกิดอะไรสักอย่างเป็นทั่วโลกเลย เป็นทั่วโลกเลย
บอกสงครามมักจะเกิดขึ้นเริ่มต้นที่เศรษฐกิจเนาะพอปากท้องไม่ดีปุ๊บมันก็มาละเนี่ยเกิดสงคราม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่
ค่ะ ไปดูน้ำมัน
เพราะฉะนั้นทองคำอ่ะยังขึ้นได้อีกไม่เป็นไร
เทรนด์เนี่ยก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะ
ยังได้อยู่ ครับครับ
จริงๆออยเห็นเท่าที่พี่เปี๊ยกบอกมาเนี่ยเห็นภาพชัดเลยดอลลาร์อ่อนค่าทองคำเป็นขาขึ้นเพราะฉะนั้น
อืม
emerging market ก็มีแนวโน้มแหละที่ว่าจะปรับตัวขึ้น
ใช่ ครับ
ใครที่มีสหรัฐเยอะแบบก่อนหน้าเนี่ยทุกคนก็ต้องไป Mag 7 หมดพี่เปี๊ยกคือเราแบบเรา all in กับหุ้นเทคสหรัฐอะ
อืม
ตอนนี้
อืมอืม
ลองลดพอร์ตกันลงมาดูนะคะหุ้นเทคสหรัฐเนี่ยก็เหลือเป็นขนาดกลางอย่างของกองของคุณแคทที่วูดเนาะซึ่งจริงๆเราก็
ครับ อาตัวนั้นยังอยู่ได้ตัวนั้นยังอยู่ได้
ต้องรอให้ทะลุ high เดิมไปก่อนด้วยว่าจะไปได้จริงหรือเปล่านะคะ
อืม ใช่ ใช่ๆ
แต่ว่าถ้าเป็น safe safe หน่อยเนี่ยก็มา emerging market ด้วย valuation ที่เขาก็ยังไม่แพงด้วย นะคะ downside มันอาจจะน้อยกว่า
ครับ
ค่ะ ไปดูน้ำมันกันค่ะพี่เปี๊ยก
น้ำมันเราก็ชอบอยู่เพราะว่าเก็บมันข้างล่างแล้ว
บอกทิศทางแล้ว
ถือนานหน่อยแต่ว่าไม่น่าจะขาดทุน
ค่ะเรียกว่าเราเล่นโซนล่างเวลาขึ้นมาทีนึงเนี่ยมันก็ได้เต็ม
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ๆค่ะ โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้โดยสรุปนะคะ Sell America แล้วเงินไปที่ไหน เงินส่วนใหญ่ก็ยังคงอยู่ในอเมริกาแหละเพราะว่าเขามหาศาลจริงๆนะคะไซส์เม็ดเงินของเขาแต่ก็จะมีการทยอยเอาออกมาลงทุนยังสินทรัพย์ต่างๆซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ
ครับ
emerging market ค่ะ นะคะ
ครับ
มาดูพอร์ตของเรากันค่ะก็เรียกว่า T-Next Gen เนี่ยที่ลงทุนในหุ้นนวัตกรรมของคุณแคทที่วูดเนี่ยตอนนี้บวกมาแล้ว 1.6% เดี๋ยววันนี้เราออกครึ่งหนึ่งเพราะเราไม่รู้ว่าจะผ่านไฮเดิมได้หรือเปล่าแล้วอีกครึ่งหนึ่งก็เดี๋ยวเอาไว้รอลุ้นนะคะ
ครับ
ส่วน SCB ชาก็ยังเก็บเอาไว้อยู่ตัวนี้ต้องรอให้ Smart Money เอาเงินเข้ามามันถึงจะพุ่งขึ้นมานะคะตอนนี้ตลาดมันก็ยัง sideway อยู่ กองทุนหุ้นดิก็ยังไม่ได้ไปไหนนะคะบราซิลอินเดียจีนก็ยังติดลบ
ครับ
5% น้ำมันก็ยังไม่ไปไหนนะคะติดลบ 3% ค่ะ แล้วก็กองทุนทองคำนะคะSCB Gold Hedge เนี่ยบวกไป 1.6% ค่ะ หุ้นจีน CN Tech ที่เป็น DR เนี่ยก็ยังติดลบอยู่ทั้งหมดนี้เรายังถือกันอยู่นะคะก็ยังไม่ได้ ขยับอะไร กองภาษีก็ยังมีหุ้นจีนค่ะแล้วก็มีกอง REIT นะคะกอง REIT เนี่ย SCB RMP นะคะติดลบน้อยลงและเหลือติดลบ 1.4% ค่ะส่วน
ครับ
ในประเทศเราก็ยังเน้นกองตราสารหนี้อยู่นะคะหุ้นไทย โอ้โหหุ้นไทยพี่เปียคะ คนที่โยก
เป็นไง
LTF มาไทย ESG X เนี่ย เดือนนึงที่ผ่านมาเนี่ยน้อยมากเลยน่าจะหลักพันล้านเนี่ยค่ะพี่เปี๊ยก เขาคาดหวังกันหมื่นล้านเลยนะคะ
เหรอ เออไม่ไม่ไม่มัน
ไม่
ไม่ยอมโยกมานะเพราะว่ามันหุ้นมันลงอ่ะเพราะว่าไม่กล้าโยก
หุ้นลง และ LTF ที่คงค้างอ่ะ150,000 ล้านนี่ยังมาแค่พันหลักพันล้านนี่ยัง โอ้โหแสดงว่า
ครับ
ขาดความเชื่อมั่นในตลาดหุ้นเราจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ใช่ วันนี้เราจะซื้อกองทุนemerging market เพิ่มนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเพิ่มกอง ES EM EQ นะคะเป็นกองทุน Emerging Market ของบลจ. Eastspring เพิ่มมาอีกหนึ่งกองค่ะ
ครับผม
โอเควันนี้ครบถ้วนแล้วค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่วันพุธหน้าค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ